ทุกคนคะ เคยไหมคะ ไม่รู้จะกินอะไรค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ก็นึกออกอย่างเดียวค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ปั๊มข้างหมู่บ้านเรานะคะ นี่เลยค่ะ เจอแล้วค่ะ หมูหม้อเทพนะคะ หมูเจ้าดังเจ้าเดียวในปั๊มนี้นะคะ ข้าวเหนียวจะเป็นสีอัญชันนะคะ อันนี้ถ่ายไม่ค่อยชัดเนาะ อยู่ในตู้กระจกนะคะ เขาก็จะขายเป็นกล่องนะคะ อันนี้เป็นหมูทอดกับข้าวเหนียว กล่องละห้าสิบบาทนะคะ ก็จะมีหลายแบบค่ะ แล้วแต่เราสั่งนะคะ นี่ค่ะ อาหารประทังชีวิตเช้านี้นะคะ ก็ดูน้องเขาตักไปเพลินๆค่ะ ก็หนึ่งอิ่มอะนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรก็แวะปั๊มก่อนเข้าบ้านเลยค่ะ นี่นะคะ หมูทอดกับข้าวเหนียวอัญชัน แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ วันนี้มานี่คนน้อยนะคะ ปกติก็จะยืนกัน ต้องรอคิวนะคะ วัน วันนี้คนน้อยสบายๆค่ะ นะเรียบร้อย ไปค่ะ อันนี้ถ่ายให้ดูบริเวณปั๊มนะคะ ก็จะมีฟูจิ แล้วก็มีอาหารเนี่ยค่ะ แกงกะหรี่นะคะ อันนี้แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ เซเว่นต้องมีอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีอเมซอน มีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะคะ อันนี้ใครอยากรวยก็แวะตรงนี้นะคะ อ่า เซเว่นนะคะ นี่ค่ะ ใครอยากกินก็มานะคะ <laughs> ที่นี่มีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะคะ ปั๊มติดหมู่บ้านเราเลยนะคะ ก็สะดวกค่ะ อ่า ให้ชมนะคะ เช้าๆรถแน่นเลยนะคะ ที่นี่เช้าๆทั้งวันค่ะ ถึงบ้านนะคะ เราก็นั่งกินสบายๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่เปื้อนมือนะคะ เอ่อ ถุงใครถุงมันกินไปเพลินๆนะคะ ไปแล้วค่ะ กินต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ